ตอนนี้ราคาทองคำกำลังแกว่งตัวอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้า วันบนกราฟรายวัน ระดับประมาณ สี่พันสี่สิบ ดอลลาร์ทำหน้าที่เป็นแนวรับระยะใกล้ และเป็นจุดสำคัญที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ยี่สิบ วันมาซ้อนกับเส้นแนวนอนจากอดีต โดยตามปกติแล้วบริเวณนี้เป็นระดับราคาที่มักมีแรงซื้อกลับเข้ามา ถ้าราคาสามารถยืนเหนือโซนนี้ได้ก็ยังพอมีโอกาสให้ราคาขึ้นไปทดสอบด้านบนอีกครั้งในระยะสั้น ขณะที่กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงราคาทองคำยังพยายามปกป้องแนวรับแถว สี่พันสี่สิบสี่ ถึง สี่พันสี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่แรงดีดกลับยังค่อนข้างจำกัด เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ยี่สิบ ช่วงเวลากำลังเอียงขึ้นเล็กน้อย และแม้ราคาจะดีดตัวขึ้นก็ยังถูกกดกลับได้ง่ายบริเวณใกล้ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ เหนือจากนั้นขึ้นไปยังมีแนวต้านหลายชั้นรออยู่ทำให้การทะลุขึ้นไปอย่างรวดเร็วอาจต้องการปัจจัยใหม่เข้ามาช่วยสนับสนุน ประเด็นที่อยากให้จับตาเป็นพิเศษคือราคาจะปิดหลุดแนวรับบริเวณช่วง สี่พันสี่สิบ ดอลลาร์หรือไม่ ถ้าราคาปิดต่ำกว่าระดับนี้ลงไปทิศทางของทั้งกราฟรายวันและกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเริ่มหันลงไปในทิศทางเดียวกันและความเสี่ยงที่การปรับฐานจะลึกขึ้นอีกขั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้น ในทางกลับกันถ้าราคาสามารถรักษาแนวรับนี้ไว้ได้และเกิดแท่งเทียนที่หันขึ้นต่อเนื่องรูปแบบก็ยังเอื้อต่อการมองภาพรวมในเชิงซื้อแม้จังหวะการขึ้นอาจจะค่อยเป็นค่อยไปสำหรับตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องถือทั้งความคาดหวังและความระมัดระวังไว้พอๆกันและค่อยๆติดตามการต่อสู้บริเวณแนวรับด้านล่างอย่างใจเย็น